ดอมมึงโดดเลือกเลยดอม
มึงเหงาเหรอ
เลือกอยู่แล้วผมเลือกอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วง ให้ผมเป็นผู้นำสักทีเถอะยุคไหนๆก็เป็นยุคของผมไม่ว่าจะกาลิน่าหรือไปเอ็มอะไรยุคของผมหมดแล้วพี่ได้ยึดได้หมดแล้ว <laughs> ผมกาลิน่าครับก็ยุคของผมอยู่ดีครับผมยังไงผมก็เป็นผู้นำอ่ะพี่ดูแล้วกันว่าไงโจสดแล้วพูดหน่อยสิ
มึงเล่นเกมอะไร จริงเหรอ
ไม่คุยกันเลยต่างคนต่างไม่ช่วยกันทำคอนเทนต์อะไรเลยไง
บอกมึงไงควาย
บอกมึงอะไอ้เหี้ยบอกตัวมึงอะ โอ้ยเหี้ยเอ้ยสัตว์ตายเพิ่งได้เม็ดเดียวเอง
เฮ้ยมาดิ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 
เออ
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว
ที่ไหนอะ
หมดแล้วครับป๋า
เดี๋ยวผมชุบไปแชมป์เอง
ไม่อยากยิงหรอกมันแสบมือปืนอะ
ดีแล้วไม่ต้องเจอคิตตันแล้วบอกกูด้วยแล้วกัน
ไม่อยาก อะ
บอกแค่อย่างเดียว
เฮ้ยมีจอคอโน่โยจอคอโน่โยเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่บูโน่ลูกพ่อ
มึงก็ยิงมันดิ
ยิงอยู่ดาวเพื่อนมาเพื่อนมาบูโน่ดาว
เฮ้ย
ลูกหมดแล้วลูกหมดแล้วลูกปืนหมดเลยหลิงหนึ่งหลิงหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ดาว
เฮ้ย แล้วยังไม่หยุดเสียงดังอีกเหรอ
มันต้องมี community ที่
อ๋อโอเคโจ
โอ้โหจะให้แบบตายแล้วนะดาวแล้วนะอย่างเงี้ยเหรอ
ตู้ ใช่ ใช่ครับน้องชาย
อุ้ยเอ้า
ถึงเวลาที่กูเดียวดายก็ยังมีน้องกูคนนี้เสมอ
ใจฉันเดียวได้วันที่ฉันนั้นขาด
อย่าให้ถึงมือกูดีกว่าอ่าน
พี่ต้อมไอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้
ตุ้มหน่อไม้เฮี้ยนะของมึง
มีคนซุปมีคนซุป
เหี้ยอะไรชุบซุปหน่อไม้
ก็มีคนซุปไง
โอ้โหมันก็บอกดีๆว่ามีคนชุบ
ตีมาคือดิไม่อยากยิงหรอกมันแม่นเกินพี่แชมป์พี่ปะโจนี่มึนๆนะตื่นยังไงพี่ปะโจ
โดนยาไป4 เม็ดเมื่อวาน
เฮ้ยอย่านอนหลับเหรอ
ใหญ่อีนี่แหละไอ้เหี้ย
วิตามินซี
โอ้ยเหี้ยยาอีสี่ตายนะนี่ตายเลยนะพูดตรงเลยอะ
อ้าวทำไมอ่านรู้อ่ะ
อ๋อจำเขามาเห็น ดูไอ้นี่เยอะ
อะไรเอาอ้าวหล่นแล้วเอา
ไม่ใช่
เลิกลากเลิกลากไอ้สัตว์
<laughs> ดูคติประจำใจแบบว่าเวลาเขามา
ดูคติมอไซค์เหรอ
<laughs> เรียกยาก็โดนหลุดจับดิ
รู้ดีจังเลยพี่ดอม
โอ้ยจำมา อุ้ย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 
แม่บอดบอด <laughs> บอดไอ้เหี้ยดูดิเขาว่าบอดไอ้เหี้ยโดนยิงล่วงเลยโอ้
อุ้ย
โห้
โอ ย ร้องเสียงเหมือนกันเลยอ่ะเป็นไรเปล่า
เหี้ยแบบวันหน้า
เชียร์ท้ายเกมตึงจังวะ
มันแม่นจังไวะไอ้เหี้ย
อะไรกันครับเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันคร
ที่นี่แม่งยิงไม่พักเลยัเว้ยเฮ้ย
บ
ไอ้นินโจใช้เวลาในการ restart เครื่องนานว่าเขาตื่นมานานแล้วมันเครื่องมันยังไม่ติดเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เหรอ
ครูดาวติดครูดาวอยู่ อุ้ยอุ้ย
เอาดิวัดดิวัด
ขวา
อุ้ยอุ้ย
ดิดอมมาเพราะเอาดิวัดดิวัดดิ
อุ้ยอุ้ย
ใจวัดอยากวัด
อุ้ยยังไม่กล้าไม่กล้า
วัดอะไร
เอ๊
ไม่กล้า
ไม่อยากวัดหรอกร้อน
หนึ่ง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 จบโลดิ
สวัสดีครับพี่แชมป์สวัสดีครับ
แค่ขี้ตุยล้างนุ่ยแปรงฟุย
มือเกย
เดี๋ยวกู
เฮ้ย
ลือ
แทงให้เดี๋ยวกูแทงให้เวนนี่เดี๋ยวกูแทงให้โจน้องชาย พี่ไล่มันอยู่พี่ไล่ต่อยมันอยู่
สวยสวยสวย
สวย
ไอ้มันจะชกมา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 ชกหอยเฟลหอยเฟลเจ็บมากอัลกอริทึมเจ็บสุดลงล่าง
เฮียอะไรเจ็บมากคอริทึมคือเฮียอะไร
เฮ้ย
มันสวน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 
ก็มาก็มาก็ออกมาแค่นั้นเอง เหี้ยดูไอ้นรกเหี้ยเลยดิ
ที่แมทคืออะไรวะ
มันสายบวยทศ
เฮ้ยทดอยู่เกมเดียวไอ้ทดอยู่เกมเดียว
นะกู
สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่ Nimo TV นะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่4โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.